ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการผมมาเลสเกมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นกันกับ AFK Journey กันต่อนะครับ เดี๋ยวนี้ผมยังอยู่กับ Sonya นะ วันนี้จะมาพารากอน2มา วันนี้มาพารากอน2นะครับ ต้องถึงแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตีบอสแรงขึ้นไหมพารากอน2นะครับ แต่จริงผมว่าก็ไม่ได้แรงมากนะ แต่มีผลใน PP แน่นอนนะครับผมไปก่อนเลยนะครับ ขอแนะนำ LDPlayer นะครับโปรแกรมจำลองเล่นเกมพีเช่นเคยนะครับผมใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองในการเล่นเกมมือถือเล่นบนคอมนะครับอยากจะเล่นบนคอมสามารถที่จะเล่นผ่าน LDPlayer ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม AFK Journey ก็เล่นได้และเปิดได้หลายจอด้วยนะครับ ก็ใครสนใจโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม มาครับ ก็เดี๋ยวเราลุยกันเลยพารากอน2นะครับ ไม่ยืดเยื้อไปเร็วๆ เดี๋ยวดูนะครับว่า 170,000 เพชรใช้พารากอน2ใช้กี่เพชรไปดูกัน ซึ่งพารากอน2มันใช้กี่ตัววะ ลืมพอดูก่อน พารากอน2ของเจ๊เนี่ยใช้กี่ตัวเอ่ย เจ๊ผมเป็นพารากอน1อยู่นี่ พารากอน2ใช้6ตัวนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันว่า6ตัวเราจะใช้กี่เพชร ตอนนี้มี 170,000นะ มาเอาคร่าวๆพอนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ไม่อยากคำนวณเยอะเสียเวลาเราไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับ เอาแค่แบบคร่าวๆเห็นภาพ ใครที่อยากเป๊ะสามารถที่จะดูต้นคลิปแล้วก็จดเลขเอาไว้แล้วก็ไปคำนวณได้ <laughs> เฮ้ย20โททองมาว่ะ ไม่การันตีครับตัวที่1ตัวที่1ไม่การันตีนะครับ ตัวที่2ไป10ไปไวๆนะ จะได้ไม่เสียเวลา20นะครับ20ยังอยู่ แล้วก็30 30ไป เดี๋ยวนี้ลองสู้ที่1ในอะไรนะเอ้ย30ได้ไม่การันตีนะ ตัวที่2ไม่การันตีเหมือนกัน ได้อยู่ได้อยู่ คือเกมเนี้ยผมต้องบอกเลยนะครับว่า มันเป็นตู้อะไอตู้ pick up พวกเนี้ยมันคือตู้ pick up จริงๆที่แบบแม่งไม่มีทางได้ตัวอื่นนะทุกคน คือเกมอื่นๆอ่ะเขาจะเรียกว่าตู้ rate up rate up ที่หมายความว่าคุณยังสามารถได้ตัวอื่นอยู่นะ ถึงแม้คุณจะเกลือ แต่เกมนี้คือเชี่ยมาก pick up ที่ไม่มีทางได้ตัวอื่น นั่นหมายความว่าถ้าคุณเกลือคุณไม่ได้เลยเลย คุณเสียเพชรไปฟรีๆและสีม่วงอะไรเงี้ยแม่งคือกากชิบหายนะครับ ตัวที่3การันตี ตัวที่4เฮ้ย10โลทองโหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะวันนี้ยังเห็น10โลทองอยู่นะครับ อ่ะตัวที่5ตัวที่5ไปตัวที่5ก็10ยังไม่ทองนะ20 20ยังไม่ทองนะครับ30ไป 30ก็ ยังไม่ทองตัวที่5การันตีตอนนี้การันตี2ตัวนะ3ตัวไม่การันตีเยี่ยมอยู่นะเยี่ยมอยู่ มาดูตัวที่6กันครับ คือมันควรจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันจะเป็นตู้ pick up ที่แบบมึงไม่มีทางได้ตัวอื่นอะ สีทองไม่มีทางได้ตัวอื่นและสีม่วงก็คือได้ทีละ1เศษ1เศษเนี่ยโคตรเกลือนะไม่นับว่าเป็นได้ด้วยซ้ำควรจะ rate ดีกว่านี้นะครับ <laughs> อันนี้ส่วนตัวแล้วกันเนาะส่วนตัวอย่างที่บอกนะต้องบ่นดูคลิปนะทุกคนตัวที่6ก็การันตีนะการันตี3ตัวไม่การันตี2ไม่การันตี3ตัวนะครับอ่ะโอเค ครึ่งครึ่ง แต่ก็ถือว่าเกลืออยู่นะ อ่ะ
Time for you to feel the pain.
170,000 เพชรนะครับ ใช้ไปประมาณ 60,000 เพชรอะ6 ตัวใช้
Tell me.
60,000 เพชรอะทุกคน
A fine choice.
60,000 เพชรนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับถูกไหมถูกไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะคือมันควรปรับนะเรื่องเนี้ยผมว่าไอ้เรื่อง rate น่ะคือถ้าจะไม่ปรับก็ในตู้เนี่ย ให้มันออกตัวอื่นบ้างก็ได้มีโอกาสออกตัวอื่นอ่ะที่ไม่ได้แบบออกตัวเดียวแล้วตัวม่วงก็คือ1เศษ หรือถ้าจะออกตัวม่วงก็เอาเศษให้มันเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะเศษละ5ตัวอะไรเงี้ย ถ้าไม่เติมก็คือคุณไม่มีทางอัพตัวละครถึง Supreme Plus ได้อ่ะใช้เวลาเป็นเดือนเล่นกันไปเถอะเป็นปีเบื่อก่อน <laughs> มาพอละ มาครับเดี๋ยวดูว่า damage จะเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับ recap จาก part ที่แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็น พารากอนเนี่ยพารากอน1นะครับเนี่ยอันนี้เป็น Supreme Plus Supreme Plus เนี่ย Sonya damage อยู่ที่ 55,900 ล้านพอเป็น Supreme เป็นพารากอนนะครับ Sonya damage อยู่ที่ 6,000 ล้านเพิ่มมาแค่ประมาณ100 ล้านเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะขึ้นพารากอนเนี่ย damage ในการตีบอสมันจะเปลี่ยนแปลงที่ตัว Sonya เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้คือ stat พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเลือดเพิ่มขึ้นทำให้ Sonya ทำ damage ได้เยอะขึ้นหน่อยๆนั่นเองนะฮะดังนั้นเรื่องตีบอสเนี่ยเรื่องของพารากอนไม่ค่อยจำเป็นนะแต่ถ้าคุณเปิดมามันก็จะมีส่วนต่างอยู่เดี๋ยวนี้จะให้ดูส่วนต่างมันเยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวดูดิเพิ่มเท่าไหร่
I'll be praised for this,
อ่ะเนี่ย
right?
กระปิดกระปอยมากถ้าเกิดว่าคุณจะตีบอสโดยการขึ้นพารากอนนะไม่จำเป็นเลย นะครับนะดูนะ เนี่ย 6,000 ล้านเท่าเดิมนะ เนี่ยเพิ่มมากระปิดกระปอย20 ล้านเอง เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ damage ของเมย์กับของเพื่อนที่มัน buff ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขึ้นพารากอนเลยนะครับ damage ที่ buff เนี่ยที่บอกนะครับจุดเปลี่ยนมันคือสีแดง กับสีแดงกับตอนที่เป็น เปิดอาวุธ1ดาว ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนงบน้อยนะปลดสีแดงออกมาก็มาใช้ได้เลยหรือถ้าไหวก็ M บวกก็ก่อนก็พอ ยังไม่ต้องดันทุรังเป็นพารากอน พารากอนเอาไปขึ้นตัวอื่นก่อนได้นะครับเพราะว่า Sonya มันเก่งใน PVP มาเดี๋ยวเรามาลองดู PVP อันดับ1ดูว่าวันนี้เราชนะอันดับ1ไหม นะครับเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะชนะอันดับ1หรือเปล่า นะ มาซึ่ง Sonya อย่างที่บอกนะครับ map ที่เป็น arena 3ทีมเนี่ยมันจะ buff ไม่ได้เลยสัก map ที่แบบเต็มประสิทธิภาพ จะได้แค่ map แรกเพราะว่ามันต้อง buff หน้าหลังซ้ายขวานะครับ เอ้าเชี่ย ต้องเอาไลเนียออกว่ะเพราะว่าไลเนียไปแย่ง buff ผมเพิ่งเห็นว่ะทุกคนเพิ่งเห็นจริงๆเนี่ย
The world needs
ไลเนียมันไปแย่ง buff เพราะมันจะเอาตัวหน้าก่อน ตัวหลังไว้ที่หลัง ใช่มันเอาตัวหน้าก่อนงั้นต้องแบบนี้งั้นต้องแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้มาแทนนี่ต้องแบบนี้ได้ แบบนี้ได้แบบนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ งั้นเดี๋ยวทีมนี้ผมจะบวกตรงนี้แล้วก็ปึ๊บอันนี้ก็มาตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บโอเคนี่แหละไปลุย ดูว่าเราจะชนะที่1หรือเปล่า นะเนี่ย buff ละ โอ้โหโคตรโหดอะ คือ Sonya มันไม่ได้ตายง่ายด้วยนะสังเกตนะครับ อ้าวเมย์โดนแดกละ ไลเนียโดนแดกใช่ไหมไม่ใช่ไลเนียตายเอง Sonya มันไม่ได้ตายง่ายเลยนะมันตายยากนะเนี่ยเห็นไหมกว่ามันจะตาย เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อย Sonya คือเป็นตัว warrior ที่ไม่ได้ตายง่ายเหมือนไอ้กัปตันเท่าไหร่นะกัปตันแม่งไม่ได้หายไปแล้วอะกัปตันคือแบบยังไม่ทันทำอะไรจริงๆอะหายไปเลยอะนะ อันนี้ผมน่าจะแพ้ ปล่อยไว้เพราะมันมีทั้งเมย์มีทั้ง damage หนักมาก อันนี้จะชนะหรือเปล่าต้องดู จริงๆชนะทีมนี้ได้นะถ้าเกิดผมเอาทีมนี้ไปตบทีมเมื่อกี้ได้เลย แต่เดี๋ยวดูว่ามันตบทีมนี้ได้ไหม เพราะว่าทีมนี้เขาก็เก่งเหมือนกัน
Take a guess between the real and the balloon.
อันนี้คือที่หนึ่งนะงงว่ะที่หนึ่งทำไมมันอ่อนๆวะ ที่หนึ่งเก่งๆไปไหนหมด ไม่รู้เหมือนกันช่างมัน <laughs> เรียบร้อย ท่านแม่ยังโหดจัดนะครับยังโหดจัดเหมือนเดิมใน PVP และจำเป็นมากในการทำ arena เรียบร้อยนะครับ ที่หนึ่งละที่หนึ่งเฉยเลยกู งงมาก นะ <laughs> ที่หนึ่งเฉยเลยเว้ยขึ้นธงเฉยเลยเว้ยเฮ้ย งงเหมือนกันนะเนี่ย งงเหมือนกันนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาว่าประมาณนี้นะครับแม่หมีผมอยู่ที่6ได้ไงโอเคมาประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครที่มีคำถามก็สามารถถามได้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับว่าเล่นยังไงดีปลดเท่าไหร่ดีอย่างที่บอกไปแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้าว่า test ตีบอสเนี่ย Sonya แต่ละขั้น damage ต่างกันแค่ไหนสามารถไปดูวิเคราะห์ละเอียดได้ที่คลิปที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยผมแปะไว้ให้นะครับผม ก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะทุกคนใครที่มีคำถามสามารถที่จะพูดคุยกันได้แล้วผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องนะครับเช่นเคยนะครับสามารถที่จะกดเข้าร่วมชุมชนได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับกดเข้าร่วมได้แล้วก็ หรือว่าจะกดหน้าช่องก็ได้นะครับผมจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ผ่านมารับชมด้วยนะครับผมไว้เจอกันต่อในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ